การเริ่มต้นก็คือการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ระบบการทำงานก็ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของเรานะครับ ว่าจะเป็น Play Store หรือ App Store เราก็เข้าไปที่การค้นหานะครับ โดยให้พิมพ์ชื่อว่า Carrier In The Air นะครับทำการติดตั้งนะครับ Installation เลย ขั้นตอนแรกก็คือเราก็ต้องสร้าง Account บัญชีขึ้นมา ให้เข้าไปที่ตรง Register ครับ หลังจากนั้นนะครับแอปพลิเคชันก็จะให้เรานะครับใส่ email address นะครับ ทีนี้จะเข้าสู่ขั้นตอนการสร้าง User นะครับ ก็เราก็ตั้งชื่อได้ตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้นะครับก็จะมีการให้ใส่ password ขึ้นมานะครับสำหรับการ confirm ว่าเข้าระบบนะครับ ก็หลังจากที่เรากด next มานะครับแอปพลิเคชันก็จะฟ้อง term and condition นะครับก็คือเงื่อนไขนะครับในการใช้แอปพลิเคชันก็จะมี pop up ให้เรากด agree เพื่อยอมรับเงื่อนไขในการใช้แอปพลิเคชันนะครับก็ติ๊ก agree แล้วก็กด next ต่อนะครับถัดมานะครับในหน้า register ก็จะโชว์ข้อมูลในส่วนของ email address ที่เราใช้นะแล้วก็เงื่อนไขที่เรายอมรับในเงื่อนไขของการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้อง submit information เพื่อยืนยันว่าเราต้องการส่งข้อมูลเพื่อ create user นี้แอปพลิเคชันก็จะมี pop up โชว์ขึ้นมาว่าเราต้องไป confirm นะครับเพื่อ activate ในการใช้งานใน email address ที่มีการส่งลิงก์เข้าไปในอีเมลเรานะครับเราก็กดยอมรับโอเคในเงื่อนไข แล้วก็เราก็เข้าไปที่ email address เพื่อ activate user เราให้สามารถใช้งานได้ หลังจากที่เรากด activate ยอมรับในการใช้งานของ Carrier In The Air ในอีเมลเราเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถเริ่มการใช้งานได้เลยนะครับ โดยเราเข้าไปที่นะครับแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็เข้าไปที่คำว่า login นะครับ แล้วก็ใส่ user ที่เราสร้างขึ้นนะครับ เสร็จแล้วกด next นะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันจะให้เรา confirm ใส่ password ที่เราตั้งนะครับ เสร็จแล้วกด next ครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการ login นะครับ เราก็ confirm การ login ไปอีกครั้งหนึ่งแอปพลิเคชันก็จะโชว์นะครับในส่วนของหน้า Home นะครับ ตอนนี้ list ก็คือยังไม่มีเครื่องปรับอากาศในตัวแอปพลิเคชันนะครับ เราต้องมีขั้นตอนในการเพิ่มเครื่องปรับอากาศเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชัน เพื่อควบคุมการทำงานอันดับแรกนะครับ เราเปิดเครื่องปรับอากาศก่อนนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราเปิดเครื่องปรับอากาศเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรานะครับเข้าสู่กระบวนการเพิ่มเครื่องปรับอากาศเข้ามาในตัวแอปพลิเคชัน โดยเข้าไปที่ปุ่มสีฟ้าที่เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ก็จะเป็นเครื่องหมายเพิ่มเครื่องปรับอากาศเข้ามา ก็จะมีข้อความนะครับในเรื่องของการยอมรับการ setting นะครับให้เรากด next ไปเลย หลังจากนั้นนะครับแอปพลิเคชันก็จะโชว์ลักษณะของการเชื่อมต่อของแอร์แต่ละประเภท ในกรณีนี้เรานำเสนอในส่วนของตัวเครื่องปรับอากาศในรุ่น ColorSmart นะครับซึ่งเป็น Wi-Fi built-in ด้านใน ให้เราเลือก Wireless Adapter ชนิดที่เป็น built-in นะครับเราก็แตะเข้าไปที่ Built-in ไปเลย หลังจากนั้นแอปพลิเคชันจะโชว์เงื่อนไขการใช้งานในส่วนของลักษณะของ Wi-Fi Built-in ก็คือให้เปิดฟังก์ชัน Wi-Fi ที่ตัวเครื่องปรับอากาศโดยใช้รีโมท ในขั้นตอนของแอปพลิเคชันก็จะบอกอยู่ว่าต้องเปิดรีโมทโดยใช้ฟังก์ชันไหนก็คือให้กดปุ่มโหมดนะครับที่รีโมทค้างไว้ ห้า วินาทีจนกว่าคำว่า เอ พี จะขึ้นมาในรีโมทนะครับ หลังจากที่เราส่งคำสั่ง เอ พี ไปที่เครื่องปรับอากาศ สัญลักษณ์ Wi-Fi ที่ตัวเครื่องปรับอากาศก็จะกระพริบขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์พร้อมการใช้งานแล้ว หลังจากนั้นให้เรามากด next ในขั้นตอน add เอ ซี adapter ต่ออ่ะก็จะมี pop up โชว์ขึ้นมา connect to device นะครับ ก็เราก็กดเชื่อมต่อขั้นตอนต่อไปเลย ทีนี้นะครับมันก็จะมาเข้าสู่นะครับการเชื่อมต่อระหว่างตัวเครื่องปรับอากาศเข้ากับ Home Router นะครับหรือตัวปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านเรา โดยมี สอง วิธีการนะครับ เราสามารถใช้แบบ ดับเบิลยู พี เอส ก็คือการกดที่ตัวเราเตอร์ปล่อยสัญญาณได้เลยในการล็อกอินนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นการ Input โดยการพิมพ์เป็น manual นะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ในที่นี้ผมขออนุญาตใช้เป็น manual นะครับในการใส่ เอส เอส ไอ ดี แล้วก็ Password ของเราเตอร์ที่บ้านเรา จากนั้นนะครับเราก็ใส่ เอส เอส ไอ ดี แล้วก็เราเตอร์ที่บ้านเรานะครับ หลังจากที่เราใส่เสร็จปุ๊บเรากด next เสร็จนะครับ ก็รอขั้นตอนของการเชื่อมต่อ หลังจากที่เชื่อมต่อเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะโชว์สถานะการเชื่อมต่อที่สำเร็จก็คือ successfully เรียบร้อย เราก็กดโอเค หลังจากนั้นก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า Home นะครับ ก็จะแสดงในส่วนของตัวเครื่องปรับอากาศขึ้นมาว่าตอนนี้ได้เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวแอปพลิเคชันที่หน้า Home ก็จะโชว์ตัวเครื่องปรับอากาศแล้วก็สถานะขึ้นมานะครับ ก็จะมีทั้งแสดงโหมดการทำงาน แล้วก็อุณหภูมิที่เราตั้ง แล้วก็อุณหภูมิห้องจริง ก็หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Carrier ขอบคุณครับ